ยีนชายตกตัวละแปดสิบบาทแต่ได้งานหัวไม่แพง
ไม่ต้องจ้ะ
รวม สายเดี่ยวไหมพรมที่ลูกค้าและทั้งหลายรอคอยมาแล้วใครรอแต่เช้าไหมลูกค้าจะกิน ลูกค้าจะกินหัวหนูอยู่เมื่อเช้ารอสายเดี่ยวไหมพรมแล้วเวียดนามไม่เอาเปิดสักที นะ สายเดี่ยวไหมพรมแม่มีอยู่สองลูกด้วยกันน้อยมากเอาให้ทัน
เดี๋ยวขอดูงานก่อน
ดูงานกันไปก่อนนะคะเอาให้ทันนะเนี่ย มันสไตล์แบบ คือแบบ ไม่หนาค่ะไม่หนามากแล้วคือสวยมากแล้วคือใหม่จึ้ง
สวยมาก คือแฟร์ล้วน
เบสบอลลูกค้าถามเยอะมากเบสบอลหมดแม่ตู้นี้ได้มายี่สิบลูกเกลี้ยงเลย เกลี้ยงสต็อกเลยจ้ะตอนนี้ นะคะเมื่อกี้มีงานแจ็คเก็ตบางชายที่แบบว่าพอแทนเบสบอลได้ก็หมดแล้ว รอหลุดนะแม่นะเผื่อว่ามีลูกค้าใหม่เขา เอฟ แล้วเขาปล่อยของ
ลูกค้าใส่เดี่ยวไหมพรมมาขายดีมากและอันนี้คือคัดหัวมาเลยแฟชั่น่ล้วนนะลูกค้า
ใช
งานแฟร์ล้วนๆเลยนะสามสิบห้ากิโล
จำนวนตัวหนูตีให้เกินสองร้อยตัวจ้ะ
เกินนะลูกค้าเกิน
สายเดี่ยวไหมพรมหนูตีให้เกินสองร้อยตัวนะคะพี่
น่าจะเกือบสามได้เลยนะ
ใช่หนูลองยืดให้ดูหน้ากล้องหน่อยถ้าเจอตัวเล็กๆโอ้ใช่
เพราะว่าเสื้อยืดขอบอะได้สองร้อยสี่สิบ ถ้าเป็นสายเดี่ยวอย่างเงี้ยน่าจะเกือบสามร้อย
ใช่มันเกินสองร้อยอยู่แล้วแม่คือเอาไปขายยังไงแม่ก็มันอะ
อ่ะ ราคามาแล้วลูกค้า
ราคาสายเดี่ยวไหมพรมค่ะบอสค่ะมีอยู่แค่สองลูก สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
สี่พันห้าค่ะลูกค้าหัวล้วน
โคตรถูก หัวแบบเน็ตๆแม่สายเดี่ยวไหมพรมอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะสายเดี่ยวล้วนนะมันจะติดแบบว่าเป็นกล้ามไปด้วยมันติดเป็นกล้ามไปด้วยแต่แม่ดูเลยว่าแก่กี่โมงจะแก่กี่โมง
อุ๊ยสวยมาก เหมือนมือหนึ่ง
กี่โมงถึงแก่เออเนี่ยคอร้องคอ
วัยรุ่นล้วนเลย
งานแบบคอเต่าแขนกุดอย่างเงี้ยใส่สายเดี่ยวนมโตอ่ะ ใส่แล้วนมโต
มีแค่สอง
อ่ะเออมีแค่สองลูกนะคะแม่พร้อม ซี เอฟ กันหรือยัง พร้อม ซี เอฟกันหรือยังแม่แม
อ่ะโชว์แบบไวๆเลยมันเย่อะมากโชว์แบบพึบพับพึบพับ
ถ้าพร้อม ซี เอฟ แล้วเดี๋ยวน้องปล่อยให้แปดสิบท่านตรงนี้มีอยู่สองลูกเอาให้ทันขอรหัสสายเดี่ยวไหมพรมหน่อยจ้า
ชอช้างสี่ศูนย์ค่ะ
ชอช้างสี่ศูนย์จ้ะ
ชอช้างสี่ศูนย์ค่ะชอช้างสี่ศูนย์ค่ะลูกค้าชอช้างสี่ศูนย์
สี่พันห้าร้อย
ขอบเยอะมาก
บาทเท่านั้นมีติดขอบด้วยนะคะบอสเนี่ยชอช้างสี่ศูนย์นะชอช้างสี่ศูนย์นะคะ สี่พันห้าร้อยบาท
มีแค่สองนะลูกค้า
ได้จำนวนตัวเยอะแม่หนูคิดว่า น่าจะไปถึงสามร้อยตัวเลย
หมดจ้า
ชอช้างสี่ศูนย์โซเอาแรงมาก ใครทันน่ะโชคดีมากแม่ได้งานหัวและอันเนี้ยเขาตามหากันให้ควัก เพราะว่าสายเดี่ยวไหมพรมมือหนึ่งหนูก็หมดแล้วสองกี่ตัวสองหมื่นกว่าแพ้สองหมื่นตัวก็หมดแล้วมีตัวเนี้ยงานเวียดนามเล่นได้หรือว่าใครอยากได้แบบงานกระสอบแบบมือสองแบบว่า มีติดกลางติดหางไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ซีเรียสเล่นได้เลยตอนนี้หนูมีป้ายบูแล้วก็ป้ายแพนด้าน่าจะยังเหลืออยู่นะชอช้าสี่ศูนย์โซเอาแล้วนะคะแม่เดี๋ยวหนูให้น้องโกยไวๆนิดหนึ่งเดี๋ยวต่องานถัดไปให้
แอล เจ็ดสองมาหน่อย
เดี๋ยวไปต่องานแพนด้าให้ขอขั้นงานกระสอบก่อนไปต่องานแพนด้าให้นะคะ
ไหมพรมหนาไหมพรมหนา ไหมพรมหนาจ้ะ
ไหมพรมหนา แอล เจ็ดสิบสองนะบอสเนอะตัวนี้ก็ตัวขายดีเหมือนกันตัวนี้ก็ตัวขายด
ขายดีตีคู่กับ
ี
แอล ดับเบิลยู สองศูนย์
สองศูนย์คู่กันมาเลย
จะมีไหมพรมหนาสองตัวคือผ่าหน้ากับสวมหัวลูกค้าแต่สวมหัวงานจะลายแบบดีกว่าหน่อย
ใครที่แบบว่า เห็นไลฟ์สดอยู่นะแม่โกดังสบายนะรีบเข้ามาได้เลยจ้ะ วันนี้แบบเปิดแต่งานแรๆทั้งนั้นเลยลูกค้าเอาใจแบบว่าทั้งแบบสายแบบแฟชั่นคุณผู้หญิงผู้ชายเลยวันนี้จัดแบบทั้งงานเวียดนามทั้งแพนด้าด้วยนะคะ
อ่ะเปลี่ยนเลยจ้ะเอาลง